ศึกเอลกลาซิโกเวอร์ชันซูเปโกปาเดเอสปัญญาหรือสเปนิชซูเปอร์คัพรอบชิงชนะเลิศที่ยกกันไปเตะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าทำเอาทั้งโลกช็อกไม่น้อยครับ จากการที่บาร์เซโลนาถล่มเรอัลมาดริดไปแบบขาดลอยถึง ห้า ประตูต่อ สอง อะไรคือความแตกต่างที่ทำให้สกอร์ออกมาหลุดลุ่ยเหมือนบอลคนละชั้นได้ขนาดนี้ ติดตามคลิปนี้แล้วไปดูพร้อมๆกันครับ ก่อนจะเริ่มเตะกันครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดต้องบอกว่าฟอร์มของทั้งสองทีมสวนทางกันพอสมควร มาดริดชนะรวดมาได้ทั้งหมดในขณะที่บาร์เซโลนามีช่วงฟอร์มหลุดและแพ้ไปถึง สอง นัดในบ้านตัวเอง ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ครับก็คงพูดได้ว่าราชันชุดขาวมีภาษีที่เหนือกว่า แต่กลายเป็นว่าพอมาแข่งกันจริงๆกลับตรงกันข้ามครับบาร์เซโลนาเล่นได้เหนือกว่าแทบจะตลอดทั้งเกม แม้ว่าจะถูกออกนำไปก่อนจากการสวนกลับของมาดริดในช่วง ห้า นาทีแรกของเกม แต่หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงใครจะไปคิดว่าเจ้าบุญทุ่มจะรัวคืนได้ถึง ห้า ประตู และถึงแม้ว่าบาร์ซ่าจะมาเหลือ สิบ คนในช่วงนาทีที่ ห้าสิบหก จากการออกมาสกัดบอลพลาดของวอเชียเชสนีแต่มาดริดก็ไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่าฟรีคิกสุดสวยของโรดิโก จบเกมครับเจ้าบุญทุ่มคว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ สิบห้า ได้สำเร็จ ความต่างที่เห็นได้ชัดในเกมนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็คือการยิงได้ถึง ห้า ประตูก็ต้องชื่นชมไปที่แนวรุกของทีมแชมป์ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ลามินยามาล และราฟินยาที่กลับมา on form อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสเข้าใส่ตั้งแต่ช่วงต้นเกม การ pressing ที่ดุดัน และสำคัญที่สุดเลยก็คือความเฉียบขาดในการจบสกอร์ แน่นอนครับว่าเมื่อเกมรุกของอีกทีมเล่นได้ดี ภาระก็จะตกไปที่เกมรับของอีกทีม และมันก็เกิดปัญหาขึ้นจริงๆครับกับ back four ที่คาร์โลอันเชลติส่งลงไปเล่นในเกมนี้ ริมเส้นสองฝั่งใช้ลูคัสบาสเกตกับแฟกลองเมนดี้ ส่วนคู่กลางถอยโอริเลียงชัวเมนี่ลงมาจับคู่กับอันโตนิโอลูดิเกอร์ ชุดนี้ทำเอาแฟนราชันชุดขาวเครียดครับพวกเขาไม่สามารถหยุดแนวรุกของเจ้าบุญทุ่มได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการโดนบนภาคพื้น การรับมือลูกกลางอากาศ โดยเฉพาะลายของชูอาเมนี่ที่แฟนบอลตั้งคำถามว่าดีกว่าเจ้าหนูราอูอาเซซิโอที่เป็นสำรองตรงไหน อย่างต่อมาครับก็คือความสมดุลในแดนกลางที่ต่างกันครับ ถ้าใครได้ดูเอลกลาซิโกมานานเนี่ยก็จะรู้ดีว่าเกมคู่นี้ผลจะเป็นอย่างไรก็แทบจะตัดสินกันที่กลางสนาม ซึ่งวันนี้ก็เป็นเด็กๆร่างจิ๋วของบาร์เซโลนาครับ เปดี้ มาร์กาซาโด และปาโบกาบีที่รักษาสมดุลของเกมได้เหนือกว่าเฟเดริโก บาเบเด เอดูอาโด คามาวินกา และจูดเบลลิงแฮมของมาดริดที่เป็นสไตล์ใช้พละกำลังซะมากกว่า ขาดคนที่สามารถสร้างสรรค์ความแตกต่างได้เหมือนตอนที่พวกเขาเคยมีโทนี่โครส อย่างสุดท้ายครับก็คือสมาธิแม้ว่าบาร์เซโลนาจะถูกออกนำไปก่อน แต่พวกเขาก็มุ่งมั่นเล่นในสไตล์ของตัวเอง ไม่มีท่าทีว่าจะกดดันเลยแม้แต่น้อย เชื่อในวิธีการเล่นที่เตรียมมา แม้จะเป็นตอนที่เหลือ สิบ คนก็ตาม และมันก็ตอบแทนพวกเขาด้วยชัยชนะที่น่าจะถูกพูดถึงไปอีกนานครับ สิ่งเหล่านี้ครับคือความแตกต่างที่ทำให้บาร์เซโลนาเหนือกว่าเรอัลมาดริดแทบจะทุกกระบวนท่าในเอลกลาซิโกแห่งความทรงจำครั้งนี้ หลังจากนี้ก็น่าจับตาดูผลงานของทั้งสองทีมครับว่าจะเดินไปในทิศทางไหนกับช่วงเวลาที่เหลืออีกครึ่งฤดูกาล